ท่านประธาน ที่เคารพครับผมพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ผมต้องขออนุญาตท่านประธานและเพื่อนสมาชิกใช้เวลาเพียงเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เกิดความชัดเจนในประเด็นที่ทางท่านสมาชิกได้กรุณาพาดพิง มาถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษ ซึ่งเผอิญท่าน นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายท่านรองนายกรัฐมนตรีสุเทพทำหน้าที่เป็นประธานของคณะกรรมการคดีพิเศษ ส่วนตัวผมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นรองประธาน หน่วยงานหลักที่ทำหน้าที่เป็นคนที่ดูแลภารกิจก็คือทางกรมสอบสวนคดีพิเศษก็มีท่านทิบดีท่านรองทิบดี ผมขออนุญาตกราบเรียนว่าในกรมสอบสวนคดีพิเศษก็จะเป็นเหมือนที่ท่านรองนายกได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ ว่าคดีที่จะเข้ามาสู่อำนาจของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยมันมีอยู่2ประเภท ประเภทที่1ก็คือเป็นตามที่กฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนว่าเป็นคดีพิเศษโดยทันทีตามมาตรา 21 วงเล็บ 1 ส่วนคดีอื่นๆจะเป็นคดีพิเศษได้ก็ต้องเป็นตามมาตรา 21 วงเล็บ 2 ก็คือต้องมาเข้าคณะกรรมการคดีพิเศษเป็นผู้พิจารณา ทีนี้ในกรณีที่เกี่ยวข้องกับการบุกรุกที่ดินของรัฐในประเภทต่างๆนั้นเนี่ย ก็มีการร้องเรียนกันเข้ามาทั้ง ประชาชนทั้งผู้ที่ถูกบุกรุกกล่าวหากันเอง ทั้งในส่วนของส่วนราชการที่เป็นที่เกี่ยวข้อง เผอิญในช่วงนั้นก็เป็นช่วงแรกๆที่รัฐบาลนี้เข้ามารับหน้าที่ ผมได้รับรายงานจากท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในขณะนั้นคือท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องว่าในพื้นที่ บริเวณตรงนี้ครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าสวนผึ้งที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยซึ่งเป็นที่ดินของ ราชพัสดุแล้วก็เป็นพื้นที่เผอิญเป็นพื้นที่ที่ทหารดูแลครับ และเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มาก ใหญ่มากแล้วก็มีพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งค่ายของผู้อพยพด้วย บริเวณที่เป็นที่เกิดเหตุเนี่ย ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าบุกรุกเนี่ย เป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าไปทำการทำสัญญาเช่า นะครับในระหว่างหุบเขาปิดหัวกับหางไว้ ส่วนตรงกลางนั่นน่ะบุกรุกโดยที่ไม่มีใครสามารถเข้าไปดูแลได้ ก็เป็นประเด็นปัญหา อยากจะขอให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยเข้าไปดูแล เผอิญมันมีประเด็นอยู่นิดเดียวครับว่าในจังหวะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ มีการไปกล่าวหาอยู่ที่สถานีตำรวจเจ้าของพื้นที่เรียบร้อยแล้ว ทางตำรวจก็ทำคดีนี้อยู่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีประเด็นพิพาทกันในระหว่างที่ ขออภัยนะครับทหารที่ดูแลกับเจ้าที่ตำรวจว่าเรื่องมันไม่ไปถึงไหนอะไรทำนองอย่างนี้ เมื่อเรื่องมาถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษท่านอดีตอธิบดีก็หารือว่าควรจะเอาเข้าไปหารือ ในคณะกรรมการคดีพิเศษดูก่อน ว่าเรื่องนี้ควรที่จะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ ก็มีเท่านี้แหละครับก็นำไปหารือในกรมสอบสวนในคณะกรรมการคดีพิเศษ ซึ่งวันนั้นท่านรองนายกรัฐมนตรีสุเทพก็ทำหน้าที่เป็นประธานตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายไว้ ก็มีประเด็นถกเถียงกันเหมือนที่ท่านรองนายกได้บอกว่ามีกรรมการหลายท่านแล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิหลายคนเผอิญมีกรรมการที่เป็นตัวแทนจากสตช.หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านก็ยืนยันเห็นว่าเรื่องนี้ทางตำรวจทำอยู่แล้ว ยังไม่ควรที่จะให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษรับเป็นคดีพิเศษไปทำทางท่านรองนายกทำหน้าที่ประธานท่านก็เห็นว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคดีลักษณะแบบนี้เนี่ย นะครับก็ขอให้วางหลักเกณฑ์ไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งรับเป็นคดีพิเศษ แต่ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั่นน่ะเขาไปทำงานก่อน แล้วท่านเผอิญท่านผู้อภิปรายอาจจะได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ซึ่งก็รู้ตามเอกสารแต่ไม่ได้รู้ว่า ผมได้คุยอะไรกับท่านรองนายกหรือว่าท่านรองนายกได้มอบนโยบายอะไร ท่านรองนายกก็บอกผมบอกว่าให้ไปดูทบทวนอีกทีแล้วกัน ในเมื่อทางตัวแทนของสตช.เขาบอกอย่างนี้ก็อย่าไปขัดแย้งกัน แต่ก็ลองไปดูถ้าคิดว่ามันไปไม่ไหวหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจทำไม่ได้ ก็ให้เข้ามาเป็นคดีพิเศษใหม่ เรื่องก็เลยนำกลับเข้ามาในการประชุมครั้งต่อไปซึ่งเผอิญวันนั้นท่านรองนายกติดภารกิจไม่สามารถทำหน้าที่เป็นประธานได้ก็ให้ผมทำหน้าที่เป็นประธานแล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ควรจะให้เป็นคดีพิเศษคณะกรรมการก็เห็นสอดคล้องกันว่าเมื่อยืนยันเท่านั้นก็ขอให้เป็นคดีพิเศษก็เท่านั้นเองครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ